สวัสดีครับพบกับผมปีชาอีกเช่นเคยครับวันนี้พาทุกท่านมาพบกับเครื่องเกลือเครื่องผลิตคลอรีนจากเกลือยี่ห้อหนึ่งครับที่มีความอัจฉริยะครับที่มาพร้อมดีไซน์ ที่เป็นรูปแบบมินิมอลครับ มีดีไซน์ที่สวยงามมีขนาดกระทัดรัดนะครับติดตั้งง่ายประหยัดพื้นที่ใช้งานง่ายพร้อมด้วยการประหยัดพลังงานมี2รุ่นด้วยกันนะครับเครื่องเกลือมีรุ่นที่เป็นรุ่น5กรัมต่อชั่วโมงและรุ่น10กรัมต่อชั่วโมงนะครับวันนี้แนะนำให้รู้จักกับตัว GRE Dram Salt ครับเครื่องผลิตคลอรีนจากเกลือของ GRE Pool นะครับเรามาดูข้อดีของเครื่องผลิตคลอรีนจากเกลือตัวนี้นะครับ เริ่มจากตัวเครื่องผลิตคลอรีนจากเกลือตัวนี้นะครับมีขนาดเล็กนะครับติดตั้งง่าย ข้อถัดมาเครื่องเกลือรุ่นนี้ครับมีตัวมิเตอร์นะครับวัดการไหลของน้ำแบบ mechanic นะครับหากไม่มีน้ำไหลนะครับก็จะไม่ผลิตคลอรีนนะครับก็จะเป็นการ safety นะครับป้องกันการแตกของกระบอกเซลล์ได้นะครับรวมไปถึงเครื่องเกลือรุ่นนี้นะครับมีมิเตอร์วัดค่าเกลือมาในตัวบิวมาในตัวเลยนะครับไม่ต้องไปซื้อหาตัวปากกาวัดค่าเกลือให้สิ้นเปลืองและยุ่งยากครับตัวนี้นะครับข้อถัดมาก็คือใช้พลังงานต่ำนะครับ มี2รุ่นด้วยกันนะครับรุ่น5กรัมต่อชั่วโมงนะครับ LS05 นะครับตัวนี้ก็กินพลังงานอยู่ที่45 วัตต์นะครับ อีกรุ่นหนึ่งก็คือรุ่น10กรัมต่อชั่วโมงก็คือ LS10 นะครับกำลังการผลิต10กรัมต่อชั่วโมง กินพลังงานอยู่ที่56วัตต์นะครับ ข้อดีข้อถัดมานะครับตัวนี้ระบบกลับขั้วเซลล์อัตโนมัติก็มีนะครับแบบเครื่องเกลือรุ่นใหญ่ๆเลยนะครับกับขั้วเซลล์อัตโนมัติเซลล์ก็จะได้ทำงานได้นะครับอายุการใช้งานได้ยาวนานนะครับ ข้อดีข้อถัดมาก็คือมีความแข็งแรงปลอดภัยนะครับนอกจากมินิมอลมีตัวเล็กกระทัดรัดแล้วเนี่ยนะครับก็ยังมีความแข็งแรงอยู่ใน body นะครับเป็น compact ที่กระทัดรัดนะครับแข็งแรงทนทานครับตัวนี้ ข้อถัดมามีหน้าจอ LCD นะครับที่มีแสงไฟมองเห็นได้ชัดเจนเลยใช้งานง่ายนะครับโดยตัว display เนี่ยมีตัวฝาครอบนะครับกันฝุ่นกันน้ำนะครับให้สามารถใช้งานได้ยาวนานครับตัวนี้ข้อดีข้อถัดมาก็คือ อายุการใช้งานของเซลล์เครื่องเกลือครับบางยี่ห้อนะครับในท้องตลาด อายุของเซลล์อยู่ประมาณ 5,000 ชั่วโมงนะครับบางรุ่นก็ 6,000 ชั่วโมงแต่ตัวนี้ครับ GRE Dram Salt ตัวนี้ การันตีว่าอายุการใช้งานของเซลล์นะครับอยู่ที่ 7,000 ชั่วโมงถ้าเราเปิดใช้งานวันละ 6 ชั่วโมงนะครับ อายุของเซลล์ที่สภาพดีๆเนี่ยใช้งานได้ถึง3ปีนะครับอันนี้ก็ถือว่าคุ้มค่ามากกับสเปคกับราคาที่ ย่อมเยา นะครับเป็นเครื่องเกลือขนาดเล็กที่ใช้งานได้ดีอายุของเซลล์นะครับอยู่ที่ 7,000 ชั่วโมงต่อมาครับตัวนี้ข้อดีข้อถัดมาก็คือเครื่องเกลือเครื่องนี้รุ่นนี้นะครับเป็นเครื่องเกลือเพียงไม่กี่รุ่นนะครับที่ ต้องการค่าเกลือในสระว่ายน้ำเพียง 3,000 ppm ก็คือสระว่ายน้ำ1คิวนะครับเติมเกลือ 3 กรัมง่ายๆนะครับเวลาเติมใหม่ 3,000 ppm ค่าความเค็มถือว่าต่ำมากก็ส่วนหนึ่งนะครับน้ำก็จะมีความ เค็มน้อยนะครับเวลาเราเล่นก็รู้สึกสบายตัวมากกว่า ต้องการค่าเกลือต่ำก็ประหยัดเกลือไปด้วยนะครับต้องการค่าเกลือเพียง 3,000 ppm นะครับรุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับตัว fitting นะครับตัวที่รองรับนะครับการใช้งานสำหรับสระ above ground สระที่เป็นแบบวางตั้งแล้วก็มีนะครับไม่ต้องมีห้องเครื่องให้ยุ่งยากวุ่นวายนะครับสระ above ground แบบนี้นะครับเราจะมีปั๊มมีกรองนะครับใช้ตัว สายอ่อนนะครับเป็นตัวต่อจากตัวสระออกมาผ่านระบบเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ต่อเป็นสายเข้าไปจำเข้าที่ข้างสระว่ายน้ำนะครับเป็นสระ above ground ใช้แบบนี้ก็ได้ใน connector ตัว fitting ที่ให้มาด้วยก็จะมีตัว hose มีหางปลาไหลมาด้วยสำหรับต่อกับตัวสายยางนะครับแต่ถ้าเราจะใช้กับสระว่ายน้ำที่เป็นมาตรฐานนะครับสระที่เป็นคอนกรีตทั่วไปเนี่ย เราสามารถเปลี่ยนตัวอะแดปเตอร์นะครับให้เป็นตัว union ที่เป็นเกลียวที่เข้ากับตัวเซลล์ของกระบอกเซลล์เครื่องเกลือตัวนี้ได้นะครับนะใช้ได้ทั้งสระคอนกรีตแล้วก็สระ above ground นะครับนี่คือข้อดีครับตัวนี้ครับก็ สามารถวางกลางแจ้งได้นะครับอย่างที่เราเห็นในรูปนะครับวางกลางแจ้งได้แต่ให้ดีครับก็อยู่ในร่มก็จะดีกว่านะครับนั่นคือข้อดีของ GRE Dram Salt นะครับของ GRE Pool เป็นเครื่องผลิตคลอรีนจากเกลือที่มินิมอลขนาดเล็กกระทัดรัดติดตั้งง่าย